ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
กดดันกันมากเลย
ว้าว
โอ้ยตัดผมแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
นี่สัมภาษณ์งานปะเนี่ย
บ้านน่าอยู่มากเลยนะ
จริง
เนาะบ้านน่าอยู่มาก
สนใจซื้อสักหนึ่งหลังไหม
สักหนึ่งหลัง
สักหนึ่งหลัง
โอ้โห รีบเลย
สามารถสอบถามได้นะคะ
หลังใหญ่เกินอะดีอยู่คนเดียวมันเหงา
ก็มีฉันอยู่คนเดียวได้ไงล่ะ
อ๋อ
ต้องเริ่มยังไง
ก็แนะนำตัว
ครับครับก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ชื่อบิลลี่นะครับ
เบฟครับ วันนี้ เราสองคนนะครับก็ ไม่เชิงว่า จะมา สอนหรือว่าอะไรหรอกคืออยากมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าคิดว่ามันเหลืออีก2 วีสุดท้าย อะไรหลายๆอย่างที่ เราสองคนได้ทำงานมา ด้วยกันเนี่ยประมาณ2 ปีเข้าไปที่3น่าจะเป็นประโยชน์บ้างในการที่ทุกคนจะแบบเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณมองทุกคนบ้างสิครับ
จริงจัง
ไม่ใช่คุณมองแต่ผม
คุณพูดไงคุณพูดผมก็ตั้งใจฟัง
อ๋อ
ครับ
ได้